ครับ <coughs> มื้อนี้ก็กับสวัสดี FC แฟนช่อง ลูกพระแม่ธรณีพารวยเด้อครับเด้อมื้อนี้ เฮามาตาม เลขปู่กูแก้วครับ เฮามาติดตามเลขปู่กูแก้วว่าโค้งสุดท้ายก็ได้ มื้อนี้ เฮาเข้าไปหาปู่กันเบิ่ง หอระฆังเพิ่น ปีเพิ่นถือหลายนั่นใกล้สิแล้วแล้ว ประมาณช่วง ปีหน้าช่วงหน้าแล้งเดือน3เดือน4พุ่นล่ะติ สิบ่ได้ฉลองอยู่บ่ คันเฮาโชคเฮาหมานเฮาก็มา ซอยกันเฮ็ดกันสร้าง มา ทำบุญนำเลาเด้อครับนี่ของปู่กูแก้วนี่เพิ่นพญานาคเพิ่นองค์ปู่พญานาคเพิ่นยังเสียนครับ เจ็ดอิหยังนี่ก็ติดกันประมาณ ได้แล้ว 60% ขาดเหลืออีกอยู่หลายเติบอยู่ครับ ครับขอไปหาปู่กันครับ ครับนมัสการครับปู่
เจริญพร มันยังไงตั้งซ่องไม่บ่
ครับตั้งช่องใหม่ครับปู่
<laughs> ซ่องหยังสิ
ลูกพระแม่ธรณีพารวย
โอ้
ครับ <laughs> มา
มากัน
มื้อนี้มันก็มื้อให้เอาแหก ดีมาไปปู่มื้อนี้ เปิดช่องใหม่ก็ มาเอาใหม่ๆนำปู่แต่ว่าติดตามปู่มาแต่โดนนั่นล่ะ
ไม่ก็ เป็นแนว เป็นแนวทางเนาะมันเมื่อกี้นี่ก็บ่เขา
นำ ครับ ครับ
หลุดไป ที่นี่ก็ได้เอานี่ เบิ่งเห็นบ่คือบ่มาตั้งให้
ครับบ่ได้เอาอัน ขากล่องมานำปู่ โอ้ เลขวิ่งบนล่างที่72
นี่แหละ นี่แหละสุดแล้วนี่ก็ได้
ครับ
ที่ผ่านมากันเลย
ครับเอาสุดไม่นี่ก่อนปู่แล้วสุด
มา
เลข3ตัวกับ174
แม่น164
เราขีดเส้นใต้ไว้เด้อปู่164กับวงเล็บไว้ แล้วก็เลข2ตัวกับ74 72แล้วก็41 48
แม่น นี่แหละตัวนี้มันระวังเน้นล่างเด้อตัวนี้เด้อ้ตัวนี้กับตัวนี้เน้นบน
โอ ครับ ครับ โอ้ตัว 6ครับผม74กับ64ปู่ว่าให้เน้นบนนะครับ
เน้นล่างเลยตัวนี้
FC
เน้นบนทางนั้นก็หาคูณไว้แน่
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็เน้นล่างหากก็คูณไว้แน่หน่อยๆนะ
ครับ ครับครับ เฮาซื้อไว้ก็อย่าเอาตัวหันทั้งหลายก็กลับเนี่ยคันบ่กลับห่าลางเทื่อก็
ก็ของธรรมดาก็แล้วแต่นะก็
ครับ ครับ
ผู้ก็คิดว่าคัดให้ อย่างคักแล้วล่ะ
แม่นปู่เลขปู่นี่ผม
คำบ่จะกลับก็ได้นะก็เฮาก็บ่มั่นใจดอกมัน
ครับ
เลขกันหน่อยมันสิออกกลับแล้ว
เลขปู่นี่ยอมรับอยู่ เข้าคักอีหลีเลขปู่นี่
นี่แหละตัวนี้ล่างนี่เน้นเอา
ครับ
มันหักไข่อยู่มันบ่คือของผู้อื่นปานใดดอกสุดนี้
ครับของงวดที่แล้วครับ16เมษายนนี่
นั่นแหละ
16เมษายนงวดที่แล้ว
นี่เลข3ตัวมา2ตัวนี่กันนี่แจ้งกับเพิ่นเบิ่งแน่
ผู้ซื้อเป็นก็สิซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้เด้อเนาะปู่เนาะนี่เนาะ
<laughs> มันบ่ว่าจังซั่นล่ะติแต่เฮาก็ยังบ่ซื้อขึ้นซื้อลง
บ่ขอแต่ว่าเฮาเบิ่งเลขวิ่งเอาครับ
ว่าโยมบ่
ปู่ก็วิ่งศูนย์ก็ มันก็เข้าอยู่แล้วนะ
โยมเขาเจ้าก็ถืออยู่ได้ลางเทื่อโยมเขาเจ้าเขามักหกกันนะ
แม่น ผู้
05 06ไปนะ
เขาเจ้า
ใกล้เคียงเตือนหนึ่ง
ฉลาดซื้อก็ รู้จักนั่นเอาอยู่เด้
แม่นเลย
เฮาก็ผมก็จำลัทธิของปู่อยู่ถ้าบ่เข้าก็เสียดแม่นบ่ล่ะเฮา
แม่นแม่น
ก็นี่เอา
อยู่ใกล้ๆนะมันก็
เลขธูปปู่ได้จุดอยู่ครับ
จุดนี่แหละ เขาไปซองเอา872นั่นละ
ครับไปเบิ่งเลขธูปปู่ก่อนนะเฮา FC
เอาไปทายเอาให้
ครับมาเบิ่งเลขธูปปู่กันครับ
ไปดูก็งามๆว่ะ
โอ้ยงามปู่
ว่าเน้นเอาละ
ของงวดนี้นะครับประจำวันที่2พฤษภา ตรงกับวันแรงงานนะครับเด้อมี2พร้อมเลขปู่872 872โอ้ยงามปู่ เขาเต็มเต็ม3ตัวเด้อ เลขธูปเป็นทั้งบนทั้งล่างแล้วเนาะปู่
แม่น
โอ้ยเบิ่งเอาครับพี่น้องไอ้หม่องนี้ลองปู่เพิ่นเคย ครับ นี่เลยครับหมายเลขบัญชีปู่ก็อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างบนนี่ก็ โอ้ยผม มีตัวมักแห้งอยู่ปู่อยู่นี่แล้วก็ร้านก็ซื้อ ลอตเตอรี่ไว้แด่แล้วครับ
ซื้อไว้โลดซื้อนี่ปังแล้วล่ะ
ครับครับ
บ่คิดซื้อนี่คิดว่าปูเลขมันบ่โกงกันหลาย
มักแห้งมัน72ไหมปู่
นั่น
ผมมัก
ล่างต่ำเขาแห้งๆลดล่าง ของเขาเจ้ามีแต่82 92เลขมันบ่ไปฮอด คุณเป็นไรดอกแต่มัน ก็เว้าบ่ได้ละเฮาก็
ครับ
ของเสือของเฮาเนาะของเพิ่นก็เสือของเพิ่นก็บ่เว้า
ครับ เสื้อ ทวงเขียดนี่เสื้อเลขปูนล่ะครับ
ละ เสือ
ตัวนี้เน้นบนนี่เนาะปูเนาะ 64นี่เนาะ
แม่ มันติดสีเน้นบนโลด
โอ้ติด4 เน้นบน
ว่าง่ายๆ นะแต่ว่าตัวนี้เก่งกว่าหมู่นี่ครับ
ติด ติด 4เน้นบน
นี่ตัวนี้นี่เก่งกว่าหมู่นี่เดียวๆเลยนี่ ตัวนี้มันยัง
โอ้ ครับ
ลังเทื่อมันยังละเอียงลางนำก็ได้ต้องได้กลับด้วยนี่ตัวนี้
ครับ ตัวนี้ติ
ตัวนี้กับตัวนี้กลับ
ครับผม
พวกนี้บ่กลับก็ได้
ครับครับ โอ้ย
ตัวนี้อยู่ระหว่างกลาง
งามงาม มีตัวมักแห้งพร้อมอยู่นี่ตัวซื้อไว้แล้วพร้อมอยู่นี่ ลอตเตอรี่นี่
เลขมันสิเป็นจังซี่เลขปูมันสิเก่งทั้งสองสองนี่เก่งล่างนี่เจ็ดเก่งบน
ครับ ครับ
ทั้งบนทั้งล่างว่าเป็นกลาง
ครับ
ตัวเก่งแท้ๆเลยแม่นสี
ครับ
นี่เห็นบ่เอาใส่กากสาก
ครับ
เอาเสื่องไว้ซื่อๆ เพราะเจ้าเก่งสาม เพราะครูบาอาจารย์เขาเจ้าก็ ครับ ของไผของมัน
แปลว่า ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายพร้อมเลยเนาะปู่เนาะ
แม่น
บ่ สุดท้าย เขยื้อน
แหละ
ย้ายไปทางใด
ปู่บ่มีย้ายจักเทื่อ
ครับ
บ่มี บ่มี
แม่นครับ ตามผมติดตาม
มีแต่บอกเน้นเท่านั้น
คันปู่ปล่อยออกมายามใดก็คือตัวนั้น
คือตัวนั้น เลขก็ลางเทื่อก็คู่เดียวก็ให้สับเอาอยู่หั่น ลางเทื่อสองคู่
ครับ
อ๋อ ดวงไผดวงมันเลย
สาธุ สาธุ มันๆ เด้อบัดนี้ ครับ คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ
บุญศีล
อ๋อ สรุปอยู่ในนี่โลด สรุปบ่มีการเปลี่ยนแปลงหยัง ปู่ว่า
บ่มี
แต่ว่าตัวเน้นๆ ก็อยู่ในนี่ละ ตัวมันสิออกก็อยู่ในนี่ละ เอฟซีก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับเด้อ เป็นแนวทางของเอฟซี คันมักคู่ใดก็ต้องมีตัวคู่โดนใจเอฟซีอยู่คือกันนั่นละ อยู่ในนี้
นี่สิมีแหละคนเบิด ครับ ประเทศไทยเนาะ
คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ